เมื่อกี้ให้นักเรียนดูแล้วเอาวางไว้ด้านข้างก็ได้เดี๋ยวเรา เดี๋ยวเราเข้าเลยไง
นี่ทำอะไรต่อครับครู
เนี่ยเดี๋ยวจะเข้า energy อ่า energy of dance เออโหตะกี้นี้ไม่ได้เปิดไอ้นี่ด้วยผ่านรอดมาได้ไง เอาเพลงปิ๊งมา คุย
รู้ฉันไม่มีความหมาย พอจะรู้ว่าคงเป็นไปไม่ได้ ยิ่งนานเท่าไรยิ่งหมดหวังเมื่อเธอ ไม่เคยจะมองที่ฉัน ไม่ว่าจะทำเช่นไรเราคงจะไม่รักกัน และก็รู้ไม่นานความฝันที่มีก็แต่ก็รู้ไม่นานความฝันที่มีก็คงจบไปแต่ตอนนี้ยังมีเวลาที่ฉันจะหาเหตุผลดีๆมาฉุดรั้งเธอตอนนี้แต่ก็รู้ดีไม่มีหวัง ต่อให้ฉันจะรักเธอมากเท่าไร แต่ก็รู้เธอคงจะไม่สนใจแต่ยังฝันไกลและยังคงหวังไว้ข้างในจิตใจว่าสักวันเธอจะมีฉัน แต่ก็รู้เป็นไปไม่ได้ เมื่อเธอคิดว่าฉันไม่ใช่ แต่ก็ไม่เป็นไรแค่อยากขอมีเธอเรื่อยไปในใจไปอีกแสนนาน
มันดังมากเลยสั่นไหวเลยเหรอ
ก็ก่อนที่จะฉีกขาตรงเนี้ยผมบอกผมผมผมอั้นอั้นตั้งนาน
ไม่รู้ว่านานเท่าไร กว่าที่ฉันจะลบเธอจากใจ กว่าที่ความทรงจำดีๆมันจะไม่
โบ๊ทไปเล่นกอง โบ๊ทไปเล่นกอง
โอ้โหผมกั้นไว้ไอ้นี่มากคุณเจด้า ไม่ได้ปวดท้องเลยแต่โอ้โห ระเบิดไม่ไม่ไม่มีอะไรทั้งสิ้นแต่มีแต่
ไม่มี
ลั่นห้องเลย มันมีลมมันที่บอกว่าลมเยอะ
ไม่ไม่เพราะว่าท่าที่ทำมันคือท่าดันลมออกทั้งหมด
นี่ถ้าห้องน้ำมีกระจกนี่กระจก
ผมแบบ กระจกร้าวอ่ะ
แพรวแล้วแพรวก็หายไปด้วย
สงสัย ท่านี้ได้ ได้เยอะจริงๆเลยท่า
ส่วนคนที่ไม่ได้ไปก็คือแอบปล่อยไปบ้างแล้ว
พี่ได้ยิน เมื่อวานผมเห็นพี่รู้สึกตัวตอนเตียงสั่นเนี่ย
อ่าหลายรอบ
เตียงมันสั่นยังไงวะ ใครทำอะไรวะ
มี เขาเดินเขาก็เลื่อนของแหละเลย
อ๋อเหรอ
แพรวไปไหน
แต่พี่ มันยุงกัดอะแล้วมัน
อ๋อไม่เป็นไรอาจจะแบบ
เริ่มรู้สึกรำคาญก็ตื่น
อาจจะเข้าห้องน้ำ
เมื่อวานกว่าจะหลับตีสามอะ
หืม
ตีสามกว่าจะหลับ
ตีสามเหรอ ผมนอนน่ะสี่ทุ่มแล้วก็ตื่นพร้อมพี่อีกทีหนึ่งอะ
ก็ใช่ไง หลับพร้อมกันอะตื่นพร้อมกัน
ที่ตื่นอีกทีนี่ไม่มีใครนอนหลับอะ
ไอ้นี่ก็เรียกอยู่นั่นแหละ
มาริวนึกว่าจะหลับแหมลืมตามองผม โอ้โหเอา
ลืมตามาจะเห็นนอนริว
แล้วลงไปทำอะไรข้างล่างอ่ะ
เข้าห้องน้ำเสร็จแล้วเจอพี่เขา
อ๋อ หมอนผมหายไปไหนไม่รู้
แพรวทำอะไรมา มาโอเคทุกคน อ่ะ หันหน้าไปทางนู้นนะครูปิ๊งทำให้น้องดูก่อน อันนี้มันจะเป็นในเรื่องของทุกคนหันหน้าไปด้านนู้นได้ลูกมันจะเป็นเรื่อง